ก้าวไปก้าวไปข้างหลังตามมาให้ทัน ช่วงแขน
หน้าตาครับ
เออ นั่นแหละ ไม่ตกมือเลยวิ่งแผลไป
ดูหน้าโดด พอโหดโหดโดดได้ก็ไม่ดี
สั่งยากๆจะทำได้ไง โอ้ยกองร้อยหนึ่งให้ครูฝึกผู้หญิงวิ่งครูฝึกผู้ชายน่าอายเว้ย
ผู้บังคับหมวดครั้งที่หนึ่งนะครับคนที่หนึ่ง ร้อยตำรวจตรีวุฒิเลิศ นะครับร้อยตำรวจตรีวุฒิเลิศ เมืองหนู วุฒิเลิศเมืองหนูนะครับ การปืนห้าครั้ง ไปวัด หนึ่ง สองสามสี่ห้า คนที่สองทำหน้าที่ผู้บังคับหมวดกองร้อยที่หนึ่งนะครับ ร้อยตำรวจตรีปัญญาเพ็ญเกตแก้ว เอาว่าตามร้อยตำรวจตรีปัญญาเพ็ญเกตแก้ว ร้อยตำรวจตรีปัญญาเพ็ญเกตแก้วการปืนห้าครั้งการปืนห้าครั้งไปวัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คนต่อไปเงยหน้าขึ้นมาเงยหน้าขึ้นมามองด้วย อย่าฟังแต่เสียง คนต่อไป ทำหน้าที่ผู้บังคับหมวดกองร้อยที่หนึ่ง ร้อยตำรวจตรีปรีชา เกตสิริ เอาว่าตาม เมื่อเราทำการฝึกแบบตำรวจ นะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมจะมีครูฝึกอยู่ทั้งหมดเจ็ดนาย นะครับครูฝึกเจ็ดนาย ให้จำเอาไว้ มองหน้าดูไปก่อนชื่อไว้ทีหลัง เงยหน้าดิเงยหน้ามองดิ
แบบนี้กูแบบนี้ ให้เวลาห้าวันต้องรู้ใจหมด
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า ทั้งสามกองร้อย ภายในระยะเวลาห้าวัน ถ้าถามชื่อครูฝึกกองร้อยที่หนึ่ง นะครับแล้วตอบไม่ได้ สิบรอบสนามถ้าถามใครแล้วตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นให้ท่านไปหาข่าวกันเองและก็พยายามมองหน้าไว้นะครับว่ามีใครบ้าง เพราะฉะนั้นภาพรวมเมื่อกี้แนะนำผู้บังคับกองร้อยผู้บังคับหมวดเรียบร้อยแล้ว ต่อไปภาพรวมของครูฝึก ยี่สิบครั้ง ยี่สิบครั้ง ถ้าเรียนยังไม่ดีเลยห้าสิบครั้ง ห้าสิบครั้ง ยี่สิบครั้ง ยี่สิบครั้ง ไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ถ้าจะไม่ได้ เป่าเป่าอย่าถึงพื้น ยกตัวลงไป ยกตัวลงไปยกตัวลงไปอย่าให้
เออ ไหวไหวไหม กว่าจะมาจะลองเล่าเตือนมันไปหลายขวด
อันนี้ซ้อมใช่ไหมครูครูจะเริ่มเก็บซ้อมใช่ไหม เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อมครับ นี่เอาจริง
นับจำนวน หนึ่งร้อยสองครั้ง นะครับตามจังหวะ นอนลงไปขึ้นมา
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนออกเสียงด้วย ช่วยเพื่อนออกเสียงด้วย ยังไม่มีท่าสโลนะ ยังยังยังไม่เบาแม่งรู้ดีไงเนี่ย
คำสั่ง
สิบห้า สิบเก้า แค่ยี่สิบเหม็นเลย เหม็นเลยบอกแล้ว
นั่งตัวตรงนั่งตัวตรง
เอาเอาใหม่เอาใหม่ นอนลงไป แล้วลุกขึ้นมา
ไปกันไปไปไป
พร้อมไหมไม่ เอาคืนขวาอัน ห้าครั้ง ปฏิบัติ พร้อมไหมไม่ ห้าครั้ง ปฏิบัติ อ้าวนี่โก้เพิ่มเพิ่มพร้อมไหม สิบครั้งปฏิบัติ
ข้าวไว้กินข้าวไว้ก่อนกินข้าวไว้ก่อน
นั่นแหละอยู่แบบนั้นเลยทำเดิน
ตื่นเถิดเจ้าไทย ตื่นเถิดเจ้าไทย
เขาอะไรช่วยกัน มันไม่
ตื่นเถิดเจ้าไทย
ร้อยหนึ่งเป็นหลักอิสยะ วางก่อนวางก่อนวางก่อน
แล้วก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป
เร็วเร็ว เอาตำรวจตีแล้วเข่าเอ้ย มือมือมือเข่าเข่า
นั่งคุกเข่าครับนั่งคุกเข่า
ไปก้นกระดมมือจ้า หกคนยืนให้ได้ดิหกคนแรกอะ ทำไม
เงียบเงียบ
หกคนทำไมได้ห้าเนี่ย
เงียบเงียบ
โอ้ยใช่เลย
หมดนิ่งสั่งนั่งปึ๊บเดียวตำรวจนั่ง นิ่ง
นั่งพัก
หมดลุก
นั่งไป
ไปอยู่
นั่งไปนั่งไป
หมดนั่ง
นั่งไปนั่งไป
แถววิ่ง เร็ว ลุกขึ้น ลง ลุกขึ้น ลง ลุกขึ้น